Hey yo SWAXX สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้สร้าง รถอีแตน <laughs> รถอีแตนสุดจ้าบนะคุณผู้ชมในวันนี้เราก็เลยจะเดินทางไปที่อู่ซ่อมรถกันบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นอู่ที่เราสามารถ craft เขาเรียกอะไรนะ พวก craft bot อะไรพวกนี้เป็นสิ่งเริ่มต้นที่เราควรจะมีอะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ผมจะไปดูด้วยว่า map เนี่ยมันเปลี่ยนไปขนาดไหนนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยแล้วกัน ผมต้องเร่งเครื่องมันแรงกว่านี้หน่อย <laughs> นะ มันช้าไป มันช้าไป ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย นี่ออกตัวแล้ว โคตรเท่ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ดูจากสภาพล้อก็น่าจะรู้แล้ว <laughs> นะ สภาพล้อนี่ไม่ค่อยอำนวยอะไรเราสักเท่าไหร่เลย เอาละแต่เราจะไม่บ่นมากเลยจะไป <laughs> แต่ถ้าผมเจอล้อใหม่ที่ดีกว่า ไอ้ล้อนี้ผมจะโยนทิ้งลงแม่น้ำเลยคุณผู้ชมนะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ไอ้ล้ออันเนี้ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ทางมันไม่ใช่ทางเดิมนี่หว่า เออเปลี่ยนแล้วเนี่ย คือมันเหมือนแค่ตรงนี้เอง ตรงฟาร์มของกับจุดเกิดคุณผู้ชมที่เหลือมันไม่เหมือนแล้วเนี่ย คือเปลี่ยนไปเลยเว้ย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวละ เดี๋ยวผมลองตรงไปเรื่อยๆแบบสุ่มๆแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้ว่าควรจะไปทางไหน เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว อ่ะ มาดูตรงนี้ที่จะขึ้นไหวไหมเนี่ย อ่ะ เฮิบ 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 ไหวไหม เอิบ กา <laughs> เฮ้ยไหวอยู่อ่ะโถ ทำไปเล่นไปคุณผู้ชม <laughs> เนินอย่างนี้ก็ขึ้นได้อยู่นะ เออ โอเคสวยงาม โอ้ตรงนู้นรู้สึกว่าเป็น ตึกใหญ่เลย เห็นปะเตาแก๊สอะตึกเตาแก๊ส <laughs> มันเหมือนจริงๆนะแบบเตาแก๊สที่มันเป็นแบบใส่กระป๋องแก๊สอะคุณผู้ชม นึกภาพดูเหมือน <laughs> โคตรเหมือนเลย เขาน่าจะได้ inspire มานะ เออแบบคนที่เขาสร้างแบบไปกินหมูกระทะที่ไทยอะไรเงี้ยแล้วติดใจเฮ้ยทรงแม่งเท่ดี cyberpunk อะไรเงี้ยเอามาทำเป็นตึกแม่งเลย <laughs> Jesus oh my god อ๋อนั่นไงอู่คุณผู้ชมน่ะ เดี๋ยวเราไปที่อู่กัน ซึ่งมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย มันไม่ซ้ำกันเลยป่ะถ้าเราสร้างใหม่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ผมจำได้นะเวลาไปดูใน YouTube มันจะค่อนข้างเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้คือแบบไม่เหมือนเลยอะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปที่อู่กันคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากดูผมเล่นเกมแบบสดๆ หรืออยากจะมาพูดคุยอะไรกันนะครับผมก็สามารถไปติดตามรอได้เลยที่แฟนเพจ SWAXX นั่นเองนะครับ ก็คือจะพยายามไลฟ์สดทุกวันนั่นเองนะครับผมถ้าอยากดูไปติดตามก็ได้ และตอนนี้ก็มี Discord แล้วเช่นกันนะ ถ้าใครอยากแบบพูดคุยกับผมหรือว่า สตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์คนไหนอยากมา contact อยากมาเล่นเกมด้วยนะครับสามารถเข้า Discord มาได้นะมาพูดคุยกันได้นั่นเองนะก็เนี่ยคุณผู้ชมเอ้ยมันยังไม่ได้นี่หว่ารู้สึกว่ามันยังไม่มีพลังงาน ใช่มันต้องใช้พลังงานด้วยผมลืมเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานซึ่งพลังงานเนี่ยจะอยู่ในไอ้ท่อพวกนี้คุณผู้ชมเราจะต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีตัวอะไรกระทืบเราหรือเปล่า อันนี้มีไหมไม่มีแสดงว่าอยู่ชั้น3แน่นอน เปิดก่อน มีไหม ชึบ โอ้โหมาเป็นตัวเลยนี่ไงนี่ไงได้เปรียบ <laughs> ตีฟรี <laughs> อุ้ยตีฟรีขอโทษนะโอเคขอสับแขนไปก่อนแล้วกัน เชิบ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  มากโอเคได้มาโอ้ยเจ๋วเจ๋ว <laughs> ได้ของฟรีคุณผู้ชม เอาละงั้นเราก็ ไปดูเรื่องของการ craft กันเลยดีกว่าว่าเราต้องการอะไรเพิ่มไหม ซึ่งผมจะเอา craft bot ให้ได้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ผมขี้เกียจแบบวนไปวนมาถ้าเราไม่ได้ craft bot ณตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรได้ไม่เยอะนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ไง craft bot คุณผู้ชมจริงๆมันต้องใช้scrap เพิ่มเหรอแล้วก็ต้องการแผงวงจร component kit เพิ่มตอนนี้เรายังไม่มีซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวอื่นด้วยนะคุณผู้ชม cook bot เนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้แบบในการทำอาหารนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย refine bot เนี่ยก็คือเป็นการ refine เหมือนที่เราสับพวกไม้อะไรพวกเนี้ยเป็นตัวย่อยนั่นเองนะเป็นเครื่องย่อยช่วยเราย่อยได้ ซึ่งมันดีมากๆเลยแต่ว่าเรายังไม่สามารถทำได้ต้องมีของที่มันดีกว่านี้ส่วน Red Bot เนี่ยจะเป็น ในส่วนของการ craft ชุดในเกมนี้มันจะมีแบบ Lucky Block ด้วยนะคุณผู้ชมแต่มันจะมาในรูปแบบของการ craft เสื้อผ้าแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย โอ้กำลังต้องการพอดีเลยแผงวงจรเนี่ย และอันสุดท้ายนะจะเป็น Resource Collector นะเวลาเราตัดไม้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบท่อนๆใช่ไหมไอตัวนี้น่ะจะช่วยเราเก็บได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงตึกนี้ก่อนคุณผู้ชมเผื่อมี component kit เยอะอะไรอย่างงี้เนาะ สับก่อนเลยสับสับ สับสับ drop component kit ด้วยแจ๋วเลย <laughs> กำลังต้องการ วันนี้ต้องได้เลยนะผมบอกเลย แล้วผมก็ได้ล้อมาอันหนึ่งด้วยนะ <laughs> โคตรดีว่ะ ได้ล้อดีมันต้องอันหนึ่งเนี่ย ผมขอเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยทุบก่อนเลยแผงวงจรสวย แผงวงจรนี้เราก็ต้องใช้เยอะอยู่นะคุณผู้ชมเอาเรามาดูโอ้โหหนึ่งตัวเฮ้ยมันสไลด์มันสไลด์มันสไลด์หนอนเดี๋ยว <laughs> ได้เหรอ นี่ทุบเลยอู้ได้ component kit อีกแล้วดีจัง อุ้ยดีมากดีมากขอบคุณ <laughs> ขอจริง <laughs> อยู่ไกลๆก็โดนว่ะฮะหมายหัวไปแล้วอะ หมายหัวไปแล้วก็ต้องตายว่ะ เขาไม่ได้คิดอีกแล้วโอ้ยดูมากระดวงว่ะคุณผู้ชมเฮ้ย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 โอ้ตกใจอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว โหยแม่งเดือดมากกำลังเก็บเลย <laughs> ผมกำลังเก็บเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมสับก่อนสับโยสับโย ย่าคู สับโยไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนสุดด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าของมันจะในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีนะมันจะมีซ่อนด้วยเดี๋ยวผมพาดูว่ามันซ่อนยังไงเกมนี้มันสุดสุดตีนอยู่แล้ว <laughs> แต่ก่อนอื่นขอฟาร์มด้านล่างก่อนนะพวกกล่องอะไรพวกนี้เราจะเอาอาหารด้วย เซิร์ฟ อุ้ยได้กล้วยกล้วยนี่ค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมคือให้สารอาหารที่แบบ สุดตีนอะคือแบบเยอะมากแล้วมันก็แลด้วยนะกล้วยอะออกค่อนข้างยาก เชิบ อ๋อของประเด็นคิดมีส้มด้วยอุ้ยสวย อุ้ยของดีออกเยอะอยู่นะตรงนี้เนี่ย ชึบ อ๋อน้ำมันอู้น้ำมันดีเลยกำลังต้องการ <laughs> กำลังต้องการเอาล่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยดีไหมคุณผู้ชม นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลย หุ่นยนต์มันเยอะว่ะ ตีฟรีปะล่ะตีฟรีปะล่ะ <laughs> ตีฟรีปะล่ะ โอเคสับไป เฮ้ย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 โอ้โหมันสไลด์หนอนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 หูยหูยแม่งติดผมติดกำแพงเลยมันตีผมติดกำแพงอย่าพึ่ง โอ้โหโอ้โหจะตาย <laughs> ผมจะตายเลยเหรอเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมไม่นานเองนะ คือถ้าตายเนี่ยเราจะเกิดไกลจริงๆเราควรสร้างเตียงไว้ด้วยนะคุณผู้ชมสร้างเตียงติดกับรถเอาไว้เลยอ่ะ เอาละได้แล้วเราต้องเจอแบบอีกเยอะเลย <laughs> กินกล้วยก่อนแล้วกัน ป้าโอ้ยเต็มหลอดคุณผู้ชม ได้เยอะพอสมควรได้ถังน้ำมันด้วยแจ๋ว น้ำมันนี่ถ้าเราอยากคราฟนะคุณผู้ชมเราต้องไปเก็บในทะเลนะ น้ำมันนี่จะค่อนข้างได้ยากนิดหนึ่งมันก็แลอยู่พอสมควรเลยอะ ชึบโอ้โห โคตรโชคดีมีแต่ component kit ว่ะ มากระดวงว่ะคุณผู้ชมโคตรดีโคตรดี ผมอยากได้มาก component kit <laughs> นะมันดีมากๆเลยแล้วมันก็หายากนะตรงๆเนี่ย ถ้าเราดวงไม่ดีหน่อยก็คือแทบไม่ได้เลยอ่ะ เอ๊บ ไม่มีว่ะ ไหนข้างในมีตัวเปล่าวะฮะ โอ้โหสองตัวแม่เจ้าเพิ่งเจอไอ้ข้างล่างกระทืบไปมาโดนข้างบนกระทืบอีกแล้วเหรอ สับโยก่อน <laughs> พักยกพักยกนะขอสับโยก่อน เฮ้ยสับโยก่อนแบบขอสับโยมันจะได้อยู่แล้ว อุ้ย อุ้ยโหไม่ตัว มาเยอะจังวะอุ้ยมันมารัวมากคุณผู้ชมว้าวอ้าวไม่กอดรอดวะ แต่ก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะคุณผู้ชมคอมผมกระจอกมาก <laughs> ปรับภาพกลางๆยังกระตุกเลยอ่ะ สุดยอด นี่แหละแจ๋วเลย มาดูตรงนี้กันดีกว่า มันไม่เอา <laughs> ไม่เอายังไม่ต้องการปลูกอะไรทั้งนั้นอ่ะ ไม่เอา ไม่เจอของที่มันใช้การได้เลยเว้ย มีอีกตัวอีกแล้ว มาดิมาดิ มาดิสับโยปะล่ะ <laughs> โอ้มีกล่องซ่อนด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมมันมีกล่องซ่อนด้วยโอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมต้องเก็บละ เดี๋ยวขอสับอันนี้ก่อน ซื้อเพราะว่าเราใช้เยอะเลยอ่ะแน่นอนอ่ะไออันเนี้ย อ๋อแบตเตอรี่ยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นผมยังไม่เอาแล้วกันเนาะ อะไรที่มันยังไม่ได้ใช้แบบตอนต้นนะผมจะไม่เอาเลยคุณผู้ชมเพราะว่า มันอีกนานนะกว่าเราจะได้ใช้อ่ะ กล้วยอ่ะได้ใช้ <laughs> มีกล้วยอันเนี้ยได้ใช้ คิดว่าไม่มีละเราขึ้นชั้นบนกันต่อแล้วมันจะมืดอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหโคตรไวว่ะ ชึบชึบชึบ ด้านบนไม่มีตัวแล้วเนาะใช่ไหมหวังว่าอย่างนั้นโอเคไม่มีละ <laughs> พักยกกันบ้างนะเยอะเกินไปแล้ว อ๋อโอเค แจ๋วอยู่ปั๊บ component kit สวยอันนี้กล่องนี้น่าจะมีของดี ว่า อย่าเกิดเป็นสีทอง <laughs> อย่าเกิดเป็นสีทองเลยโอ้โหถ้าจะให้ขนาดนี้โอ้มีกระจกไม่ต้องเอาก็ได้เอ้ย ไม่ต้องเอาหรอก <laughs> เพราะว่าเราสามารถ craft ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็น ชึบขึ้นมาขึ้นมามีของอีกไหม เฮ้ยเจออีกแล้วสีเหลืองป้าบของดี วับ ก็ดีมั้ง <laughs> แต่ว่ามันที่นั่งอันนี้มันขับไม่ได้ไงคุณผู้ชมมันเป็นที่นั่งสำหรับเพื่อนอะไรเงี้ย โอ้โห <laughs> ไม่ค่อย work เลยเอาละไป เอาละครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผมมาถึงแล้วแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าของจะพอ craft ของหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่ามันจะพอหรือเปล่านะคุณผู้ชมป๊าบพอสวยโอ้โหใช้ scrap โคตรเยอะ เอามาเราได้ craft bot มาก็โอเคละ เดี๋ยวผมเอารถถอยเข้ามาหน่อยดีกว่าเราจะเอา craft bot ไปด้วยนี่แหละคือสาเหตุที่ผมทำอีแตนมาแต่ว่าอีแตนผมขับไม่ได้ <laughs> อีแตนผมติด เฮ้ยชึบ ตับ ไว้อย่างนี้เลย ตรงหน้าอู่มันเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันมีไฟใต้ท้องรถได้ไงวะ <laughs> ไฟนี่มันทะลุเลยเหรอเดี๋ยว มาดูกันครับโอ้โหนี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับของได้เยอะมากส่วนอันนี้จะเป็นระบบของ Unlock เราสามารถ craft เกียร์ไว้ก่อนได้ซึ่งใช้ Component Kit ในการ Unlock นะนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเค และเนี่ยมันจะมีพวกเครื่องยนต์อะไรด้วยนะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันนั่นเองนะคุณผู้ชม มันก็จะมีประมาณนี้นะ โอ้โหมีเยอะแหละนะ เห็นไหมมันจะมีให้ craft ค่อนข้างเยอะแต่รู้สึกว่าอัปเดตมันก็ ไม่เท่าไหร่นะเหมือนไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้อยู่อ่ะ <laughs> เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอา craft bot แล้วก็ไปที่นู่นกัน ที่นู่นที่ไหนวะ เดี๋ยวเราจะเอา craft bot ไปที่trader กันนะคุณผู้ชมเราจะไปตั้ง ฐานอยู่ที่ trader ซึ่งตอนนี้ผมไม่สามารถวางได้เดี๋ยว เอาไปอย่างนี้ได้ไหมอยากรู้ว่ะ เนี่ยโยนไปอย่างนี้เลย <laughs> ไม่ต้องวางติดไง ไปได้อยู่มั้ง หรือเปล่าวะ มันหนักจัด หนักมาก หนักจนไม่ไป ไม่ <laughs> ไปเลยโอ้ my god มันหนักมากคุณผู้ชมรถไม่ไปอ่ะ รถขยับไม่ได้อ่ะคุณ ใส่ล้อนี่มันดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยว ต้องรอเช้าป่ะคุณผู้ชมถ้ามันไปไม่ได้นะผมจะรอเช้านิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหารังผึ้งเพื่อทำการคราฟล้อรถไปไม่ได้แฮะ สงสัยจะต้องหาล้อที่ดีกว่านี้งั้นเดี๋ยวรอตอนเช้าแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอตอนเช้าเพื่อที่เราจะได้ไปหา รังผึ้งกันนะ เอาเลยครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เช้าแล้วมาเดี๋ยวเราไปหารังผึ้งกัน <laughs> ซึ่งรังผึ้งเนี่ยมันจะเกาะตามโขดหินนะคุณผู้ชม ซึ่ง เราไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่แถบไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอเดินสุ่มๆไปก่อนแล้วกันเนาะไอ้แถวนี้ผมไม่คุ้นเลยพอมันนี่ไงเจอแล้วรังผึ้งอย่างนี้เลย อุ้ยเราโชคดีมากเลยนะที่เจอใกล้ๆเนี่ยคุณผู้ชม เก็บมา คาดว่าหมดแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมไม่มีแล้ว เราได้มาประมาณ10ลังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอมาดูตรงนี้หน่อยดิ มันอาจจะมีของก็ได้ใช่ไหม อุ้ยเจอแล้วนี่ไงของเนี่ยตัวบักเอฟเลย เอ้ยอุ้ยตอนนี้ผมหิวน้ำเดี๋ยว เอาไม่ drop อะไรเลยโหโคตรเกลืออะไรครับเนี่ย มากไม่มีอะไรเลย What <laughs> the hell โคตรโล่งเลยคุณผู้ชมผมไม่เคยเห็นเกมมันโล่งขนาดนี้เลย ทุ่งหญ้า <laughs> เกมมันโคตรโล่งเลยผมไม่เคยเห็นมุมนี้เลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวหารังผึ้งเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะจะมีหรือเปล่า <laughs> เจออีกตัวผมไม่สู้แล้วกัน ผมไม่หารังผึ้งก่อน แถบนี้น่าจะไม่มีแล้วเดี๋ยวผมเดินดูอีกแถบหนึ่ง ชึบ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 โอ้ยมากันแล้วเดี๋ยวไม่เล่น ไม่เล่นด้วยหรอก โอ้โห คุณผู้ชม ชิบหายละ งานหยาบของจริง มาโคตรเยอะเลย เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะดันกันเว้ยมันดันกันแล้วมันมาตีเราโดนไง แตกหนึ่งตัวแตกหนึ่งตัวอีกตัวก็แค่ขยะแล้วแหละเฮ้ย <laughs> เนี่ยมันดันกันแล้วมันจะตีเราโดนเนี่ยคุณผู้ชมข้อเสีย เชิฟโอเค ไม่ drop อะไรเลยด้วยนะเนี่ย อะไรวะ drop โคตรน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายาง craft เท่าไหร่ ใช้ราคาแพงหรือเปล่า อเล็ก โหเราต้องใช้ประมาณ18ตอนนี้เรามีแค่10แล้วขาดอีก8คุณผู้ชม โหคุณผู้ชมผมเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็ยังไม่เจอเลย มันหายากจังวะ โอเคผมว่าน่าจะได้แค่นั้นส่วน craft bot อาจจะต้องทิ้งไว้ก่อนรอได้แบบเครื่องยนต์ที่มันดีแล้วก็ ค่อยมาเก็บไปแล้วกันเนาะ มา ดูกันว่าอันไหนมันจะได้วะคุณผู้ชมมาลุ้นมากเลยผมลุ้นมาก ขอให้ไปเฮ้อะจริง อ่ะเดี๋ยวลองล้อหลังก่อนนะว่ามันจะไปหรือเปล่า ก็พอออกอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยไป <laughs> มันไม่ค่อยไปนะ ผมลองเปลี่ยน เอาไอ้นี่ไปอยู่ด้านหลังเดี๋ยวของเต็ม What the fuck เอาอะไรออกอะ อันนี้ออกก่อนนะ อันนี้ไว้ตรงไหนดิ เอาใส่มันไปสักที่อะ อ่ะโอเค ได้ละลองดูดิได้ไหม ขอยไปขอยไปขอยไป โห ล้อหลังไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชมไม่ขยับเลย <laughs> ไม่ขยับเลยอ่ะ โห งานหยาบ เราต้องเอาไว้นี่แหละคุณผู้ชมแล้วเราไปหาทำเลกันก่อน ชึบ โห ตายแล้ว ก็เอาเป็นว่าวันนี้น่าจะได้เท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะต้องไปหาของมา ทำล้อแล้วถ้ามันยังไม่ได้อีกเราต้องทำเครื่องยนต์ใหม่คุณผู้ชมนะให้มันไปได้ เฮ้ย เหนื่อยจริง <laughs> ค่อนข้างยากนิดหนึ่งแล้วก็ขอบคุณมากเลยวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วถ้าหากมีข้อติเตียนอะไรฝากกด dislike ตามด้วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนคลิป SWAXX เจ๋งในแบบตัวคนเองแล้วไว้เจอกัน See ya.